สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาเลขเด็ดเลขดังวิเคราะห์หวยเด็ดหวยดัง ข่าวเด็ดข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง ตอนนี้บ่าวป้อมก็จะจะยุ่งๆนิดนึงครับบ่าวป้อมกำลังเตรียมเปิดศูนย์จองพระใหม่นะครับ ของหลวงปู่ศูนย์จันทวันโน ช่วงนี้เข้าวัดเข้าวาครับ เผื่อท่านใดสนใจก็ติดตามบ่าวป้อมได้ใน เอฟ บี นะครับ ศูนย์จองพระใหม่ช่องข่าวบ่าวป้อม ร่วมทำบุญนะครับ สร้างวัดด้วยกันนะครับ ช่วงนี้บ่าวป้อมก็ เดินทางตามสายวัดตามสายพระครับ แสวงบุญนะครับ เสริมบารมีให้กับตัวเองอ่าวันนี้เข้าเรื่อง บ่าวป้อมเอาหวยเด็ดนะครับ หวยซองจากอาจารย์บูรพานะครับ มาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางงวดนี้อาจารย์บูรพาให้ นะครับ มาสองตัว งดงาม อาจารย์บอกอย่างนี้งดงามนะครับ ให้มาศูนย์กับหนึ่ง ให้มาสองหาง แล้วเป็นหางที่ น่าสนใจมาก ประมาณสามงวดก่อนบ่าวป้อมตามอาจารย์บูรพาปรากฏว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง นะครับ ซึ่งรอบนี้อาจารย์บูรพาให้มาอีกแล้วเรียงอย่างนี้เลยครับ อามาดูหลักแรกหลักศูนย์มี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าและศูนย์หก ให้มาเซตนี้ วันก่อนหมอป้อมโทรไปถามอาจารย์อาจารย์เอางี้เหรออาจารย์บอก อยากจัดเด็ดๆเต็มๆรูดเลยบ่าวป้อม อ่ะน่าลอง หลักหนึ่งให้อะไรมาหลักหนึ่งให้หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สำหรับพี่น้องก็วิเคราะห์ดูได้ ยกตัวอย่างหนึ่งห้าเนี่ย ออกเป็นงวดที่แล้วตัวล่างแต่งวดนี้ไม่รู้จะพลิกขึ้นบนหรือเปล่า อ่าไว้เป็นแนวทาง สำหรับหลักที่เห็นนะให้มาห้าตัวนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกน่าสนใจแล้วกันหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ถ้าเราไม่ชอบตัวที่ออกมาแล้วเราตัดออกก็ได้เหลือน้อยตัว ไว้เป็นแนวทาง แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ก็บ่าวป้อมขอเล่าข่าวนิดนึง ช่วงนี้โควิด ก็ยังไม่บรรเทาก็ฝากพี่น้องทุกท่าน ดูแลสุขภาพแล้วก็ปฏิบัติตาม มาตรการของภาครัฐเว้นระยะห่างตามเหมาะสมไปไหนมาไหนอย่าลืมพกหน้ากากเจลล้างมือไปตลอด ทุกคนต้องช่วยกันครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเรา อ่า ก็แล้วเจอกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์ปังๆนะครับขอให้รวยพันล้านนะครับสาธุสวัสดีครับ